สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิว Moza Mini Se ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเทพสักแค่ไหน ซึ่งตัวนี้เนี่ยลดราคาจาก Shopee มาเยอะมากๆนะครับผมอ่ะช่วงนี้มันอยู่ในเทศกาลวันที่ 5 เดือน 5 ของ Shopee เนาะเพื่อนๆก็ไปลองเก็บโค้ดดู ซึ่งผมได้ในราคาที่โคตรจะถูกนะครับผมมันตอนแรกมันเปิดตัว 2,700 ใช่ไหมแล้วมันก็เหลือเท่าไหร่ 1,900 แล้วผมได้โค้ดส่วนลดอีกลองไปหาเก็บดูนะมันก็จะมีแบบบางอันก็ลด 500 หรือบางอันเนี่ยก็ใช้ coin ลดจากการแบบปลูกต้นไม้เนาะใน Shopee เนี่ยมีเยอะแยะเลย ซึ่งผมได้ราคามาดีมากๆนะครับ 900 กว่าบาท โอ้โห ว้าวสิครับตบมือ ไปเราไปดูประสิทธิภาพกันก่อนดีกว่า อยากจะบอกนะครับ ตัวนี้เนี่ย ซึ่งมันพับเก็บได้ คือมันดี นี่ดีตรงนี้มันพับเก็บได้ ฮะ คือที่ผมอ่ะซื้อตัวนี้มาเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยมันมีไอขาตั้งอ่ะให้มา เจ้าอื่นเนี่ยมันไม่มีให้มาเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยดีมากๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูคุณภาพกันสั่นว่ามันจะเทพสักแค่ไหน แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มา 2,200 มิลลิแอมป์นะครับผมว่าถือว่าเยอะมากๆ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยใช้งานถามว่ามันเพียงพอไหม ซึ่งขึ้นอยู่กับการใช้งานครับ ถ้ามือถือของ แต่ละคนเนี่ยมันหนักมากเนี่ยมอเตอร์ก็จะทำงานหนักนะมันก็จะกินไฟเพิ่ม หรือว่าเรา set balance ไม่ดีนะครับ มันก็จะกินไฟเพิ่มเช่นเดียวกันตัวนี้เนี่ยเซตงานง่ายใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช้งานง่ายมากๆนะ เราแค่เอาอันนี้มาแล้วก็ เอามาใส่ อย่างนี้เลย ง่ายๆเดี๋ยว เรามาอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ เราก็แค่จับมันใส่ กับสมาร์ทโฟน ของเรานะครับผม แค่นี้เองนะครับ เป็นยังไง ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการ set balance เพื่อให้มันอยู่ตรงกลาง ดูซิว่ามันได้ที่ยังเริ่มได้ที่ยัง ก็ยังเอียงเอียงอยู่นะครับ โอเค พอเราได้ set balance แล้วนะครับ เราก็ กดเปิด พอกดเปิดนะครับ มันก็จะตั้งแบบนี้ หลังจากที่เรานะครับ set balance เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลอง test กันว่ากันสั่นมันจะดีสักแค่ไหนเนาะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ทั้งเปิดแอปในการใช้งาน แล้วก็ใช้ทั้งแบบไม่ต้องเปิดแอปก็ได้เนาะ ซึ่งถ้ามันเปิดแอปเนี่ยใช้งานเนี่ยมันจะสามารถ tracking ได้ว่ามันทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันสั่นคร่าวๆก่อนว่าตัวนี้กันสั่นดีหรือเปล่านะ ผมจะวิ่งแล้วนะ ปั๊บ เดี๋ยวมานะครับทุกคน ไป ตอนนี้นะครับเราได้ติด gimbal นะครับ Moza Mini SE เข้าไปแล้วว่าคุณภาพการสั่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพื่อนๆลองดูเลยว่าถูกใจกันหรือเปล่า อันนี้เนาะเราทำการเดินแบบเร็วๆเนาะ สำหรับคนแบบถ่าย vlog ชิลๆอะไรอย่างนี้ก็ ประมาณนี้เลย นิ่งไหมคุณภาพดีไหม เพื่อนๆว่าไง ผมว่าเทพมากเลยนะในงบเท่านี้ การสั่นเป็นยังไงบ้าง ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะทำการวิ่งกันดูว่าการสั่นยังจะดีอยู่หรือเปล่า เป็นไงกันบ้าง สำหรับ การวิ่งนะครับผมก็ ยังทำได้ดีนะ ดูดิ ดีเลยนะครับผมในการวิ่งทดสอบนะครับก็มี สั่นเกิดขึ้นนะครับ ประมาณหนึ่งเลย นี่ครับเราจะทำการวิ่งแบบเร็วมากๆนะครับผม เฮ้ย แล้วก็ในฟังก์ชันต่อมานะครับ ถ้าสมมุติว่า เราเนี่ยอยู่ในไม่ได้อยู่ในจุดศูนย์กลางเนาะเราต้องการเนี่ยให้มันกลับมาที่ center ให้เรากด trigger 2ทีนะครับผม มันก็จะกลับมาอยู่ที่จุดศูนย์กลาง เหมือนกับที่เราเซตไว้ตอนแรกนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้ 2 ครั้งนะครับ จะเข้าสู่โหมดสปอร์ตเนาะปึ๊บปึ๊บกดตรงนั้น ปึ๊บพอเราหันปั๊บมันก็จะหันเลย หันขวามันจะหันเลย หันซ้ายมันก็จะหันเลย ทีนี้เนี่ยมันสามารถใช้ในการซูมแล้วก็สลับได้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราไปพูดถึงในตอนการติดตั้งแอปเนาะตอนนี้เราขึ้นลงก่อนฟืบอันนี้ลงขึ้น ซ้าย ขวา ลงขึ้น แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม มาต่อมานะครับเราจะทำการติดตั้งแอปดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง สวัสดีครับทุกๆคนคราวนี้เนี่ยเราจะทำการเชื่อมต่อ Moza Genie นะครับเข้าไปที่แอป Moza Genie เลย หลังจากนั้นนะครับเราต้องการให้มันเชื่อมต่อใช่ไหม เมื่อเราต้องการให้มันเชื่อมต่อนะครับกดไปที่รูปบลูทูธนะครับผมอนุญาตตลอดเวลาขึ้นแล้ว Moza Mini Me นะครับผมไอ้ Moza ขึ้นแล้วนะครับ Moza Mini SE นะครับผม กดเข้าไปทีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้โหมดต่างๆได้นะครับผม ตามที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นซูมเข้า ซูมออก ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ กดปุ่มบนนะครับ ค้างไว้จะเป็นการสลับมากล้องหน้า ปึ๊บนะ เป็นยังไง ว้าวว้าวเลยนะครับผมต่อมานะครับโหมดที่ทำให้ตัวนี้เนี่ยน่าเล่นมากๆคือการโหมด tracking นะครับผมเรากดไปที่ปุ่มตรงนี้ ปึ๊บ ให้เราเลือกจุดที่เราต้องการ track นะครับลากลงมาชุบ ตอนนี้เนี่ยเราให้มัน track ดวงตาเนาะเราลง เฮ้ย เราขึ้น เฮ้ย ไปทางซ้าย ไปทางขวา ตอนนี้เนี่ยเราจะทำอะไรนะครับมันก็ track ดวงตาเราแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆอยากให้ track อะไรนะครับเราลากเลยลองเองเลยเราก้มลง มันก็จะติดตามเราตลอดเวลานะครับผม ซึ่งถามว่ามีหลุดไหมเราลองดู เราหายไปจากเฟรม เดี๋ยวลองไวๆ ทีนี้เนี่ยพอเราขยับเร็วๆนะครับก็จะมีการหลุดบ้างอ้าวแต่มันมาจับที่ปากเราแทนนะ ก็ฉะนั้นเพื่อนๆก็ขยับอย่างเงี้ยปุ๊บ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  อันนี้เนี่ยให้มัน track บนใบหน้าเราจะลองขยับแบบคนทั่วๆไปดูนะครับผมว่าจะเป็นไง สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิว Moza Mini SE นะครับผมหันซ้ายหันขวา หันซ้ายอีกรอบหันขวาอีกรอบโอ้จับไว้ขึ้นบนลงล่างนะครับผม ถ้าเร็วๆเนี่ยมันก็จะหลุดเนาะ เป็นไงกันบ้างครับกับ Moza Mini SE นะครับผมถามว่ามันคุณภาพเป็นไงถือว่าผมพอใจแล้วแหละถึงมันจะไม่ได้เทพมากไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ด้วยราคามันแค่นี้นะครับถือว่าประทับใจมากๆแล้วแล้วก็ในวันที่5เดือน5ของ Shopee นะครับเห็นมีลดราคามันก็มีตั้งแต่ 2,000 1,900 1,700 1,800 เนาะก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมีโค้ดส่วนลดด้วยเพื่อนๆก็ลองไปเก็บกันดูว่าจะซื้อทันไหมนะครับผมสำหรับตัวผมเนี่ยได้มาในราคานี้นะครับพร้อมโค้ดส่วนลดพอใจแล้วนะครับผม <laughs> ก็ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับมีคำถามมีข้อสงสัยนะครับสอบถามใต้คอมเมนต์เราตอบทุกคำถามแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เราไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ